ฮัลโหล สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel ของกายอีกแล้วเนาะ และมื้อนี้ก็จะมาพาทุกคนเบิ่งทริปกันไป Paris ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของกาเนาะ ซึ่งจะเป็นอะไรไปเบิ่งกันเลย มาเริ่มเลยทุกคน นี่ก็คือเป็นการขึ้นรถเมล์เพื่อไปขึ้นรถไฟอยู่ที่สถานีรถไฟเนาะ ซึ่งขอบอกเลยว่ามื้อนี้ที่ว่ากาถ่ายนี่นะ กาตกรถไปแล้วหนึ่งรอบ ซึ่งเป็นเช้าที่แบบวุ่นวายแรงทุกคน เพราะว่าทั้งฝนตกทั้งหอบเครื่องหนัก แล้วอันนี้ก็คือเป็นความสะเพร่าของตนเองเนาะที่ว่ากะเวลาบ่ดี แล้วก็เลยเฮ็ดให้มาฮอดสถานีรถไฟบ่ทันตามโมงที่รถไฟควรจะออก ก็เลยได้ถิ้มปี้แล้วก็ได้ซื้อปี้ใหม่เนาะ อ่า นี่ก็คือจะเป็นนิกาที่ว่ามาฮอดสถานีรถไฟแล้ว แล้วก็เป็นพวกรถไฟต่างๆ รางรถไฟเนาะ เออ นี่ก็จะเป็นโมงบอกว่า เอ่อ รถมาฮอดอิหยังประมาณนี้ นี่เลย แล้วก็โชว์แบบตาหน่อยหนึ่งแบบอายไลเนอร์ที่ว่าผ่านการแต้มมาอย่างยากเย็นเนาะ เออ โอเค ทุกคนก็จะเบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะ เราก็ท่ารถไปเรื่อยๆ และในที่สุด ในที่สุดรถก็มาฮอดแล้ว เย้ ซึ่งในที่นี้ก็คือได้นั่ง First Class นะจ๊ะ ทุกคนอาจจะถามว่าป๊ารวยขนาดนั้นพู้นนะ ขอบอกเลยว่า no ค่ะ แต่ว่า <laughs> เที่ยวรถไฟเที่ยวต่อไปมันเหลือแต่ First Class สำหรับบ่อนนั่งหั้นนะ ก็เลยได้จำเป็นซื้อ แล้วก็หั้นแหละ หนักเติบ และนี่ก็คือโชว์หน่อยหนึ่งว่า เออ First Class มันเป็นจั่งใดอะไรยังไงเนาะ ก็จะมีแบบไฟปิดเปิด มีบ่อนสาก มีบ่อนวางจอกน้ำเอย มีบ่อนวางแนวกินต่างๆเนาะ อืม เราก็เบิ่งหนังเบิ่ง Netflix ไปชิลๆเนาะ เออ แล้วก็นี่ก็คือเจ็บหัวหน่อยหนึ่ง เพราะว่าขี่รถแบบสวนทางหั้นนะ เก็ตบ่ทุกคนแบบนั่งปีนเบื้องซี้นะ มันก็จะมึนหัวหน่อยหนึ่ง แต่ก็โดยรวมๆก็ผ่านมาด้วยดีเนาะ ก็คือบ่อนนั่งกว้างแล้วก็เย็นสบาย ถึงว่าอากาศข้างนอกมันก็จะเย็นอยู่แล้ว <laughs> นี่ก็คืออยากนอนแรงเนาะ เพราะว่าก่อนเดินทางบ่ได้นอน หมายความว่านอนน้อยแรง เพราะนอนบ่หลับ จะได้เดินทางแล้วเป็นจั่งซี้ตลอดทุกคนเป็นคือกันบ่ หั้นแหละ เออ นี่ก็คือถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ แบบเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ถามว่าอึดอัดบ่อึดอัดเนาะ เพราะว่าต้องใส่หน้ากากตลอดการเดินทางเลย ในช่วงเดือนสิบสองเนาะที่ว่ากาถ่ายอยู่นี่ก็คือ มันยังแบบโควิดก็ยังระบาดหลายอยู่ซี้นะ ก็เป็นช่วงท้ายปีอีกเนาะ คนก็ไปเที่ยวหลาย แล้วก็ยังได้ใส่แมสอยู่ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนาะที่ว่ากาอัดเสียงอยู่ในตอนนี้ก็คือเดือนเจ็ดแล้ว เออ ก็คือตอนนี้บ่ได้จำเป็นต้องใส่แมสอีกต่อไปแล้วเด้อ อ่ะ นี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศเนาะ ให้ทุกคนกินลมชมวิวไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวกาก็จะพากย์เสียงไปเรื่อยๆ ถ้าทุกคนเบื่อก็เลื่อนๆไปก็ได้เด้อ บ่ได้ว่าหยังกัน นี่ก็คือการเข้าอุโมงค์เนาะทุกคน อุโมงค์นี่ก็คือหูอื้อไปกันเลยเนาะ ถึงว่าทุกคนจะบ่เห็นหยังเพราะมันเป็นแบบแว่นสะท้อน เออ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเห็นภาพบรรยากาศแบบเลิศๆๆของแบบแสงประมาณนี้หั้นนะ แล้วจากนั้นเราก็จะจ้าแบบนี้เลย เออ นี่ก็คือการออกจากอุโมงค์แล้วก็นี่คือใกล้จะฮอดปารีสแล้วเนาะ การเห็นแบบกราฟฟิตีการแบบแต้มกำแพงอิหยังต่างๆของเขาเจ้าเนาะ ก็คือนี่เลยมาฮอดแล้ว ทาดา นี่ก็คือจะเป็นสถานีรถไฟปารีสมงปาร์นัสนั่นเอง และนี่ก็คือนิก้าที่ว่าในที่สุดก็มาฮอดแล้วเนาะ คือการเดินทางแบบประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็มาต่อแถวท่าซื้อปี้สำหรับขึ้นรถ
So I just got my transport card and I'm heading out to the bus.
เมล์ ขึ้นรถทรัมขึ้นรถเมโทรประมาณ นี้เนาะ นี่ก็คือซื้อเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเราก็จะย่างออกไปขึ้นรถเมล์เพื่อที่จะไปบ้าน ไปบ้านพี่น้องของรุ่นเอื้อยของนิก้าเนาะ ซึ่งว่าก็จะได้ไปอยู่หั้นเป็นเวลาเกือบหนึ่งอาทิตย์ ก็คือตลอดทริปปารีสของเรา ซึ่งในการไปครั้งนี้เนาะ มื้อเช้านี้ตกรถ ตอนนี้เป็นแนวใด หลงทาง เออ <laughs> หลงทางแนวใดก็คือไปขึ้นรถเมล์ผิดฟากเนาะ ก็คือฟากหนึ่งขึ้นเหนือ ฟากหนึ่งลงใต้ซี้นะ อันนี้ต้องขึ้นเหนือผัดไปลง ใต้
I've hopped onto the wrong bus, guys.
ก็คือ ได้เปลี่ยนรถเนาะ แล้วคือบ่ ได้หลงเทื่อเดียว
And I am searching for another way.
หลงประมาณสองสามรอบ เลย ก็คือเป็นอิหยังที่สุดยอดแรงเนาะ
This is, oh my gosh.
การมาปารีส
I am so ready for a marathon.
คนเดียว ในรอบนี้ก็คือสุดยอดแรงเนาะ ก็เลยได้จ่มกับโทรศัพท์
'Cause this
ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนเห็นว่า
is even more than a marathon. <laughs>
มันชุลมุนส่ำใด เออ ก็คือย่างไปซอกรถต่างๆ เบิ่งตาม Google Map หั้นแหละทุกคน ก็ใช้เวลาโดนเติบเนาะ จากปกติที่ว่าแบบควรจะฮอดไวกว่านี้ ก็ได้ช้าไปแบบ หนึ่งสองชั่วโมงเลย
I am now arrived at the tramway.
<laughs> เป็นอิหยังที่สุดยอดหลายทุกคน ก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้ ตอนนั้นก็คืออารมณ์แบบบ่จอยแล้วเนาะ เพราะว่า เออ แบบเป็นอิหยังที่ชุลมุนแรงทุกคน แต่ทุกๆอย่างเกิดขึ้นได้เนาะ ฉะนั้นเมื่อมันเกิดแล้วก็ต้องชอกหาหนทางที่ดีที่สุดเพื่อแก้ไขเนาะ นั่นก็คือการกินลมชมวิวไปเรื่อยๆเนาะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศในการหลงทางในรอบนี้เนาะให้เต็มที่ เพราะว่า เออ จั่งใดก็หลงทางแล้วก็ชอกหาจุดที่ดีในสิ่งที่บ่ดีเนาะ เราจึงจะมีความสุข อันนี้ก็คือจะพาทุกคนมาเบิ่งวิวแบบคร่าวๆเนาะ สิ่งที่ก้ามักก็คือเส้นทางในฝรั่ง แบบมักแรง เพราะว่าเขาเจ้าจะแบ่งทางให้ได้อย่างชัดเจน แล้วก็คือแบบถึงเส้นทางจะน้อยหั้นนะ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุบ่ค่อยหลายเลย นี่ก็คือจะบ่ค่อยเห็นอุบัติเหตุเลย อืม นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นวิวเมือง Paris นั่นเองเนาะ นี่คือสวยงามตามท้องเรื่องแรง
I'm right now at the metro station.
นี่ก็คือจะเป็นการขึ้นเมโทรเพื่อจะไปบ้านที่ว่าก้าบอกว่าก้าจะไปหั้นนะ เออ ก็คือจะเป็นเที่ยวนี้แล้วก็คือฮอดเลย คือดีใจแรงทุกคน ນີ້ ໄດ້ຂຶ້ນແລ້ວເນາະ ໃກ້ຈະໄດ້ໄປອາບນ້ຳປ່ຽນເຄື່ອງແລ້ວ
Right that sucks.
ອ່ະ ມາຮອດເມືອງທີ່ກ້າຈະມານອນແລ້ວເນາະ ເຊິ່ງກໍຫ່າງຈາກປາຣີປະມານ ໜຶ່ງຫາສອງຊົ່ວໂມງນັ້ນເອງ ແລ້ວກໍໄດ້ມາເຈີກັບໝູ່ໆ ຫຼັງຈາກນັ້ນພວກ ເຮົາກໍໄດ້ແຕ່ງໂຕເນາະ ແລ້ວກໍ
ป้า บ่จื่อหน้าตัวเอง
ອອກ ໄປ ເບິ່ງຕຸກແອຟແຟນຕອນກາງຄືນ ນີ້ກໍຄື ຟ້າແລະຈິນ ນັ້ນເອງ ນີ້
Hello. So right now, guys,
ແລ້ວພວກເຮົາກໍຄືພາ ກັນແບບ ປ້ວນປ່ຽນເນາະ
we're going to the Tour Eiffel.
ກໍຄືຄ່ຳແລ້ວກໍຍັງອອກມາຫຼິ້ນ ຢູ່
ขอดังบท
ອ່າ ນີ້ກໍຄື
สวัสดีที่โพสต์ซาวเน็ตว่าซันเดเขาเน็ตเว้าเป็นอังกฤษ
ສາມ ສາວເນາະ ພາ ກັນໄປ ທ່ຽວ ເອງ ເຊິ່ງກໍ ຕ້ອງ ຂີ່ ລົດ ຈາກ ເມືອງທີ່ວ່າພວກເຮົາຢູ່ໄປປາຣີປະມານໜຶ່ງຊົ່ວໂມງເຄິ່ງເນາະ ແລ້ວກໍເລາະຢູ່ຫັ້ນ
And right now we're going to the We're going to the
ປະມານ ໜຶ່ງຊົ່ວໂມງສອງຊົ່ວໂມງ ແລ້ວກໍຂີ່ລົດກັບເນາະ ເພາະວ່າ
We're going to
ດຽວມັນຈະບໍ່ມີຖ້ຽວລົດກັບ ນັ້ນເອງ
to the Oh yeah.
ເຊິ່ງພວກເຮົາ ກໍລົມອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ແບບວ່າມາ ປ້ວນປ່ຽນ ບ້ານເມືອງ ເຂົາເຈົ້າ ອືມ
We're going to the train station and we're heading to the Eiffel Tower. Oh yeah yeah. โอ้โหนะพ่อ We're now in the, what do we call it? A metro? A subway? Yeah, yeah, subway. A something. And we're heading to the Eiffel Eiffel Let's go. The Eiffel Tower. Let's go.
ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍມາຮອດ Arc de Triomphe ແລ້ວເນາະ ທຸກຄົນກໍຈະເຫັນແບບວິວປະຕູໄຊ ແລ້ວກໍວິວຂອງ Eiffel Tower ເນາະ
We're right now in front of the Arc de Triomphe and you can see the Eiffel Tower over there. Jing.
ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ຂຶ້ນລົດເມເພື່ອຈະເດີນທາງໃນຮອບນີ້ເນາະ ເຊິ່ງກະທຸກຢ່າງກໍຄືຄ່ຳໝົດແລ້ວ ແລະຖາມວ່າເປັນຕາຢ້ານບໍ່ ສ່ວນຕົວກໍຮູ້ສຶກວ່າໄປນຳຫຼາຍໆຄົນມັນກໍບໍ່ໄດ້ເປັນຕາຢ້ານເນາະ ແລ້ວກໍອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືມັນ ງາມ
So we now arrived in front of the Eiffel Tower and it is raining, welcoming us. So good.
ຄືທີ່ບອກໄປເນາະ ຄວາມສວຍຍັງບໍ່ເບິດເທົ່ານີ້ ປາຣີຍັງຝົນຕົກຕ້ອນຮັບພວກເຮົາອີກເນາະ <laughs> ດີແຕ່ວ່າພວກເຮົາເອົາຄັນຮົ່ມໄປເນາະ ນີ້ເລີຍ ກໍຄືເປັນ Paris in the rain ທີ່ແທ້ທຣູເນາະ ແລ້ວກໍ Eiffel Tower ຄືແບບງາມ ງາມແຮງ ຜ່ານການຕາກຝົນຢູ່ແຖວຕຸກໄອແຟນເນາະ ເຮົາກໍພາກັນຂຶ້ນລົດເມໂທກັບເນາະ ນີ້ເລີຍ ເມໂທກໍຄືແບບໃຕ້ດິນແລ້ວມັນຍັງໃຕ້ດິນລົງໄປອີກ ແບບເລິກໆໄປອີກຫັ້ນນະ ຄືແບບສຸດຍອດໄປເລີຍ.
และความลมพัดนี้เนาะก็คือบ่เกรงใจผมที่ลอนมาเลย
Welcome back to day two, and today we're going to to
A museum.
To Musée du Louvre,
What?
which means the Louvre Museum.
Why you why you speak slowly?
Because I know not.
I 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 mean I
I love you. Eh?
อ่ะเนาะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ day สองนั่นเอง ซึ่งมื้อนี้เราก็จะไป Musée du Louvre ที่ได้เว้าไปเมื่อกี้นี้เลย อ่ะนี่ก็คือพาเบิ่งบรรยากาศแม่น้ำแซนเนาะซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของปารีสนั่นเอง นี่ก็คือวิวงามเนี่ยทุกคนคือถ่ายรูปอันนี้คือแบบเป๊ะปังอลังการเวอร์เลย
It's so windy.
แล้วก็มีน้องนกเนาะไปเกาะอยู่หัวของรูปปั้น และตอนนี้เนาะ พวกเราก็มาฮอดอยู่ที่ Musée du Louvre เนาะหรือว่าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นบ่อนที่มีรูปแต้มโมนาลิซาแล้วก็รูปปั้นที่สำคัญต่างๆเนาะอาบูมเมอแรงไปหนึ่งกุอันนี้ก็คือวิวนั่นเองคือแบบว่าอ๋อเลิศแบบเลิศมากค่ะแม่ Welcome to day สามเนาะทุกคน มื้อนี้ก็คือจะไปเที่ยวอยู่ไสถ้าเบิ่ง
Hi guys, and welcome back to day three. Today we're going to, where are we going? I forgot. I only know that we're going to the Champs-Élysées, and then before that I forgot the name. But we'll see. Actually, we're now at the train station of Cergy, and we're going to Paris in a few minutes.
พวกเราก็ได้มาที่ซาเคเกอร์นั่นเองเนาะทุกคนก็คือจะเป็นโบสถ์เนาะซึ่งวิวก็คือดีแฮงสามารถเห็นแบบได้ทั่วเมืองปารีสเลย แบบสุดยอดเลยวิวอยากให้ทุกคนได้เห็นกับตาเนาะ แล้วทางในรู้สึกว่าเขาเจ้าจะห้ามถ่ายรูปเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายมา แต่นี่คือที่เด็ดเลยของมงมากเนาะก็คือแถวซาเคเกอร์หั้นแหละก็คือบ่อนแบบแถวศิลปะต่างๆเนาะมีคนแบบแต้มรูปประมาณนี้คือแบบฝีมือเขาเจ้าคือดีแฮงทุกคนแล้วคือเรามาเบิ่งก็แบบอัศจรรย์แฮงทุกคนคือฝีมือแต่ละคนบ่ธรรมดาบ่แม่นมีแต่คนฝรั่งเด้อคนอาเซียก็มีคือกันและฝีมือเขาเจ้าก็คือบ่ธรรมดา ทุกคนมีลายเซ็นที่เป็นเอกลักษณ์แฮงถ้าทุกคนได้มาเนาะอยากให้ทุกคนได้ลองมาเบิ่งมาชมศิลปะอยู่บ่อนนี้เนาะรับรองเลยว่าจะตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอน นี่ก็คือคนหลายแฮงเนาะทุกคน อ่า และนี่ก็คือวิวเมืองปารีสที่ก้าได้เว้าไปเมื่อกี้นี้ อะ ถ่ายแป๊บเดียว ถ่ายน้อยกะด้อเนาะ ไผถ่ายก็บ่รู้ อะ คนเว้าเอง <laughs> นี่ก็คือจะเป็นวิวคร่าวๆเนาะ อ่า แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้มากิน กินข้าวแล้วเราก็ได้ไปเลาะอยู่ที่ ชองเซลีเซ่นั่นเอง
This is inside Disney.
ก็คือจะเป็นบ่อนที่ว่ามีห้างแบรนด์หยังต่างๆ
Disney what? Disney shop.
ซึ่งเราก็ได้เข้ามา ที่
And there you have Elsa and Anna,
ดิสนีย์นั่นเอง นี่ เลยก็จะมีเอลซ่าเนาะ
and there is Spider-Man,
มีแอนนา
and loads of others.
มีไผอีก มีฟ้า <laughs> หลังจากนั้นเราก็ได้มาอยู่ที่ Galeries Lafayette เนาะ ก็จะงามๆแบบนี้เลย ก็คือ Galeries Lafayette ก็คือเป็นบ่อนแบบขายสินค้าหยังต่างๆคือกัน ก็จะอยู่ใน Champs-Élysées คือกันเนาะ แล้วก็เป็นช่วงคริสต์มาสที่เรามา ก็เลยจะมีแบบต้นคริสต์มาส แล้วเราก็ได้มาเบิ่งน้องหมีนี่เนาะ อยู่ที่ Village Royal เนาะ ก็คือแต่กี้มันก็จะแบบแต่งแบบเป็นคันฮ่ม แล้วพวกเราเห็นรูปแล้วพวกเราก็เลยมา แต่หลังจากที่มาแล้วก็เหลือแต่น้องหมีเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังน้องหมีก็คือคนน่ารักเลย ก็เลยได้ถ่ายกับน้องหมีไปหลายกลุ่มเลย
เอ้า <laughs> จิน
และนี่ก็คือยืนเบิ่งคนเขาเจ้าฮักกันเนาะ และมื้อต่อมาพวกเราก็ได้มาที่ Jardin du Luxembourg นั่นเองเนาะ ก็คือจะเป็นสวนสาธารณะนั่นเอง ซึ่งขอบอกเลยว่าวิวแบบ อืม ตามที่ทุกคนเห็นเลย งามเนาะ เขียว แล้วก็สะอาดตาแบบเหมาะแก่การมาถ่ายรูปเล่น มานั่งเล่น มาปิกนิกได้หมดเลย
จิน ว่าแนวใดก็ชอบนะคะ
และหลังจากนั้นพวกเราก็ได้กลับมากินข้าวเนาะ อันนี้ก็คือดินเนอร์สุดพิเศษเนาะ ที่ว่าเอื้อยหมีได้เตรียมให้เรา ก็มีทั้งอาหารฝรั่งแล้วก็อาหารลาวเนาะ อาหารลาวก็คือซี้นดาดนั่นเอง แล้วก็ทางลุ่มเนาะก็จะเป็น raclette เนาะ นี่เลย ถ้าจื่อบ่ผิดนี่คือ raclette เนาะ ก็คือเราจะ อั่น มีมันฝรั่งเนาะ แล้วเราก็เอาชีสมาโปะทางเทิง โอเค และนี่ก็คือการฉลองปีใหม่เนาะ ก็คือมื้อสุดท้ายที่พวกเราได้มาอยู่นั่นเอง นี่ นี่ก็คือไวน์ที่บ่มีแอลกอฮอล์เด้อ นี่เลย อ่า นี่ก็คือแบบน่ารักแรงเนาะ คู่เขาเจ้าก็คือเอื้อยหมีกับสามีของเรานั่นเอง
อยากจะบอกคนที่งามๆเด้อ งามอย่างเดียวบ่ได้เด้อ ปันน้อยออก
และนี่ก็คือหอบเครื่องกลับบ้านเราเนาะ เออ นี่ก็คือการที่ว่าเดินทางกลับคนเดียวก็คือการเดินทางมาคนเดียวตามเคยเนาะ เพราะว่าอยู่เมืองต่างหมู่นั่นเอง ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆของปารีสในตอนเช้าเนาะ ก็จะเป็นเงียบๆเหงาๆแบบนี้เนาะ แต่ว่าก็ยังคงความงามไว้อยู่เสมอตามสไตล์ของปารีสนั่นเอง โอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งวิวเลยเนาะ อ่า วิวก่อนที่ว่าก้าจะกลับไปบ้าน กลับไปหอพักของตัวเองเนาะ อืม คือสวยแฮงนี่ก็คือ La Tour Eiffel เนาะ หรือว่า Eiffel Tower นั่นเอง เราก็ได้ขี่ข้ามขัวแม่น้ำแซนเนาะ นี่เลย และนี่ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับทริปปารีสห้ามื้อของก้านั่นเอง ซึ่งถ้าใครมักวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กันแหน่เด้อ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาแน่นอนเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราจะพาทุกคนมาเลาะปารีสอีกเทื่อนึงจะเป็นแนวใดนั้นถ้าติดตามกันได้เลย บ๊ายบาย